ไปโรงเรียน แต่ตื่นมาคือน้ำขึ้นมาแบบชั้น2ของหอพักแล้วอ่ะมา4 วันแล้วเด็กม.2อ่ะ4 วันแล้วอ่ะ เนี่ยพอเราเห็นคนที่แบบติดอยู่บนหอเรารู้เขาไม่เชื่อหนูนะว่าหนูจะกลับมารับจนหนูถอดหมวกแล้วบอกว่าเนี่ยพี่มองหน้าหนูไว้นะหนูสัญญาว่าหนูจะกลับมารับจนครบเรือเราเล็กมากวิ่ง4 รอบอ่ะ จนรับจนครบแล้วทุกคนแบบขอบคุณนะจะไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกว่าหนูไม่ลืมพี่เหมือนกันเพราะว่าเราอะมองไปเราไม่ได้เห็นเขาเราเห็นเรากับเพื่อนเราอีเด็กม.2คนนั้นน่ะที่รออ่ะพี่เก๋หนูรู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำไมคนถึงเห็นว่าทำไมลิซ่าถึงทำขนาดนี้แล้วพอ
อ่า
หนูพูดตรงๆในชีวิตหนูอะไม่เคยช่วยคนเยอะมากขนาดนี้และโดนด่ามากขนาดเนี้ยนึกออกปะโอเคแต่แบบหนูรู้สึกว่าสิ่งนี้มันมีคุณค่ากับตัวหนูมากหนูได้กลับไปย้อนกลับไปช่วยคนเด็กคนนั้นในวันนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ในวันที่เราทำอะไรไม่ได้แล้ววันนี้เราทำ ก็จริง จริง สุด